สวัสดีค่ะ มาพบกับ Maybot Podcast วันนี้จะขอมาพูดถึงเรื่องการออกเสียงโหวตหรือไม่ออกเสียงโหวต การไม่ออกเสียงโหวตเนี่ยถือว่าเป็นกลางหรือเปล่า คือ ไม่อยากเห็นชอบและ ไม่อยากไม่เห็นชอบ ต้องการจะแสดงความเป็นกลาง แล้วมันแสดงความเป็นกลางจริงเหรอ อย่างตัวอย่างในบริบทที่ รัฐสภาทั้งสภาสูงสว สองร้อยห้าสิบ คน และสภาล่าง สภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อย คน จะต้องโหวตให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจาก แคนดิเดตนายก ไม่ว่าจะเป็นคนไหน คนไหนโหวต ได้รับการโหวตเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็จะ ได้ตำแหน่งนั้นไป ทีนี้บางคนที่เลือกที่จะไม่โหวต ไม่ไม่ออกเสียง เพื่อแสดงถึงความเป็นกลาง มันเป็นกลางจริงหรอ มันเป็นกลางอย่างไร ก็ ลองมาฟังกันดูเนาะ ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ้าง ถาม เอ ไอ บ้างว่า ไอ้การที่ไม่ออกเสียงโหวตหรือการงดออกเสียงโหวตเนี่ย มันแสดงถึงความเป็นกลางอย่างไร จากใน เอ่อ ไทยแลนด์วิกิบุ๊กส์ ดอท โอ อาร์ จี กล่าวถึงการงดออกเสียงไว้ว่า การงดออกเสียงหรือการไม่ให้ความเห็นอาจแสดงถึงความเป็นกลางได้ ในบางกรณีเช่น เมื่อไม่มีข้อมูลเพียงพอ เมื่อไม่ต้องการเลือกให้ออกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเมื่อไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้ง หรือเมื่อต้องการให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านตัดสินใจเอาเอง แต่อย่างไรก็ตามนะ การงดออกเสียงก็อาจไม่แสดงถึงความเป็นกลางได้ในบางกรณี เช่น เมื่อเป็นการปิดบังความจริง เมื่อเป็นการละเว้นความรับผิดชอบ หรือเมื่อเป็นการทำให้ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านเนี่ยสับสน อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเมื่อเป็นการแสดงความไม่สนใจ no สน no care ประมาณเนี้ย หรือเมื่อเป็นการแสดงความไม่เห็นด้วย นี่เห็นไหมคะ การงดออกเสียงมันอาจจะแสดงถึงความไม่เห็นด้วยก็ได้ ดังนั้นการไม่ออกเสียงหรืองดออกเสียง มันก็คือไม่เห็นด้วยนั่นแหละ เอาที่ไหนมาเป็นกลาง อ่ะ เรามาฟังต่อ ดังนั้นการจะแสดงถึงความเป็นกลางได้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับบริบท วัตถุประสงค์และผลกระทบของการพูดหรือเขียน โดยทั่วไปแล้วนะ การแสดงถึงความเป็นกลางในการพูด หรือว่าเขียนควรปฏิบัติตามหลักการต่อไปนี้ หนึ่ง การใช้ภาษาที่ชัดเจนกระชับและไม่ก้าวร้าว สอง ใช้ข้อมูลที่มีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ และให้แหล่งที่มาให้ครบถ้วน ก็คือมีอ้างอิงนั่นแหละที่ตรวจสอบได้ สาม ใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและก็ไม่ผิด สี่ ใช้ข้อมูลที่ครอบคลุมมุมมองที่สำคัญ และก็ไม่ ละเว้นหรือปิดบัง ห้า ใช้ข้อมูลที่ ไม่เสียดสีกระทบกับผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ฟังกับผู้อ่าน ข้อ หก ใช้ข้อมูลที่ น่าเชื่อถือ ไม่ ไม่เป็นการพูดไปเองหรือว่าใช้ความเห็นส่วนตัวเนี่ยมากจนเกินไป ก็ประมาณนี้ การจะออกเสียงออกความเห็นเนี่ย ยิ่งในบริบทของ กฎทาง รัฐสภาก็ดี กฎของสวเอง สสเองก็ดีนะ มันก็มีกฎอยู่แล้วว่า นายก ที่เลือกมาจากประชาชน ประชาชนเลือกสสมาแล้ว ห้าร้อย คน และใน ห้าร้อย คนที่ถือว่าเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างเนี่ย ก็ได้ทำการรวมเสียงแล้วก็โหวต นายกไปแล้ว และได้เสียงถึง สามร้อยสอง เสียงจาก ห้าร้อย นะ ดังนั้น สวหรือสภาสูงเนี่ย ก็ ต้องโหวตไปในทิศทางเดียวกับสภาล่าง เพราะสภาล่างเนี่ยเป็นประชาชนเลือกตั้งมา ไม่ใช่มี นายกนายขอเลือกมา ดังนั้นการที่จะไม่โหวตหรือการโหวตไม่เห็นด้วยมันก็แสดงว่าขัด มติประชาชนอย่างเห็นได้ชัด เจตนาก็คือ ไม่ได้มีความเป็นกลางนะ และสำหรับ คนที่มองว่าการ งดออกเสียงก็ดี ถ้าเป็นในบางบริบทก็อาจจะหมายถึงการไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้ง แต่ในบางบริบทที่การงดออกเสียงมันดันเป็นเสียงที่ เท่ากันกับการไม่เห็นชอบหรือไม่เห็นด้วย มันก็จะกลายเป็นว่าการงดออกเสียงของคุณมันคือการแสดงความไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยไม่พอยังแสดงถึงความไม่สนใจ และแสดงถึงความ ไม่ใส่ใจในกฎกติกา คุณเป็นตัวแทนของ อ่ะอาจจะตัวแทนหมู่บ้าน แต่คุณไม่ ออกเสียง คุณแจ้งว่าอยากทำตัวเป็นกลาง คุณได้ย้อนกลับไปถามหมู่บ้านของคุณไหม อันนี้ก็ต้องดูกันที่บริบทและวัตถุประสงค์เนาะ ถ้าวัตถุประสงค์การโหวตครั้งนั้นจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง การงดออกเสียง ในเวทีนั้นอาจจะแสดงถึงความเป็นกลาง หรืออาจจะแสดงถึงอีกนัยยะหนึ่งคือ ต้องการให้ตรงเนี้ยหาทางออกอื่น อะไรประมาณนี้ ก็ อยากให้ชั่งใจแล้วก็ติดตาม คำจำกัดความของการงดออกเสียง การไม่ให้ความเห็นหรือว่าการทำตัวเป็นกลางกันให้ดี อย่าเอามารวมกัน สรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย จะแสดงความเห็นอะไรก็ดีให้ดูบริบทกันด้วย บางครั้ง การที่คุณคิดไปเองเข้าใจไปเอง อาจจะนำไป ถึงการขัดแย้งอย่างอื่นตามมาก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ซีเรียสไปหน่อย แต่ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ